สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษเรียนฝึกพูดด้วยตัวเองนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคู่รักหรือสามีภรรยานะครับ ซึ่งรายละเอียดจะมีอะไรบ้างก็มาดูนะครับ I can do everything when I'm in love with her. I can do everything when I'm in love with her. ผมทำได้ทุกอย่างตอนที่ผมหลงรักเธอ คือตอนที่ความรักกำลังเบ่งบานนี่นะครับ ก็สามารถทำได้ทุกอย่างตามที่เธอต้องการ I can do everything when I'm in love with her. ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ของคนที่ได้พบเจอกับความรัก Jealous jealous แปลว่า อิจฉาหรือขี้หึงนะครับ Men are more jealous than women. Men are more jealous than women. Men ก็มาจากผู้ชายหลายๆคนนะครับ หรือผู้ชายทั้งหลายมีความหึงหวงมากกว่าผู้หญิง เอ๊ะจริงหรือเปล่า บางทีก็มีผู้หญิงที่ขี้หึง อาจจะมากกว่าผู้ชายก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยคตัวอย่างนะครับที่เอามาพูดคุยกัน แต่ผู้ชายเนี่ยจะแสดงออกชัดกว่า และก็ไม่ค่อยเลือกสถานที่ อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงผู้ชายทุกคนนะครับ Flirt flirt แปลว่าเจ้าชู้หรือเกี้ยวพาราสี Flirting causes family problems. Flirting causes family problems. Flirting ก็คือความเจ้าชู้ทำให้ครอบครัวมีปัญหา แต่ก็มีผู้ชายที่เจ้าชู้แต่ว่าไม่ได้สร้างปัญหาให้ครอบครัวก็มีนะครับ ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาก็คือ พอมีหญิงอื่นแล้วเนี่ยกับคู่รักเดิมหรือคู่รักเก่าเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิม อย่างนี้มันก็เกิดปัญหานะครับ Flirting causes family problems คือคำว่าเจ้าชู้นี่ก็คือว่าสามารถรักผู้หญิงได้ตลอดเวลา Trouble trouble หมายถึงลำบากหรืออุปสรรคนะครับ The family is in trouble because of spending too much. The family is in trouble because of spending too much. ครอบครัวลำบากเพราะการใช้เงินเกินตัว ก็หมายความว่าสามีภรรยาหรือพ่อแม่หัวหน้าครอบครัวนะครับ ใช้เงินไม่ได้วางแผนไม่ได้คิดถึงครอบครัวไม่ได้คิดถึงลูกนะครับ ก็จะมีปัญหา ก็จะทำให้ลูกลำบากไปด้วย ลูกก็จะอดอยาก ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าดีๆ ไม่ได้เรียนหนังสืออะไรทำนองนี้นะครับ The family is in trouble because of spending too much. Care care ก็คือสนใจหรือเอาใจใส่ He or she didn't care about his or her family. He or she didn't care about his or her family. เขาหรือเธอไม่สนใจครอบครัวของเขาหรือเธอ หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายนะครับ ไม่สนใจครอบครัวคือหมายความว่าพอมีลูกมีเต้าออกมาแล้วเนี่ย ก็ยกภาระไปให้กับปู่ย่าตายาย แล้วตัวเองก็พูดว่า หนูผมไม่มีเวลาดูแลลูก งานเยอะต้องทำงานหนัก แต่ความเป็นจริงส่วนมากไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ถ้าพ่อแม่ที่รักลูกจริงๆเนี่ยจะไม่พูดอย่างนี้นะครับ Liquor liquor ก็คือสุราหรือเหล้านะครับ He goes for drinking liquor every night. He goes for drinking liquor every night. เขาไปดื่มเหล้าทุกคืน อันนี้ก็เป็นปัญหาของผู้ชายนะครับที่มีเพื่อนหรือติดเพื่อนดื่มเหล้า แล้วก็ต้องออกไปทุกคืนไปดื่มทุกคืน แล้วก็เมากลับมาทุกคืนนะครับ ปัญหาของคนดื่มเหล้านอกจากจะเมาแล้วก็คือการใช้เงินสิ้นเปลืองนะครับ แล้วบางครั้งก็ไปเกิดเรื่องเกิดราวทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ หัวร้างข้างแตกต้องเข้าโรงพยาบาล หรือไม่ก็ถึงเสียชีวิตเลยก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันที่สืบเนื่องมาถึงครอบครัว Late late ถ้ากลางวันก็แปลว่าสายมาสาย ถ้ากลางคืนก็ดึกนะครับ He came home late almost every night. He came home late almost every night. เขากลับบ้านดึกเกือบทุกคืนเลยนะครับ อันนี้ก็มีผลต่อเนื่องมาจากประโยคเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือกินเหล้ากว่าจะกลับบ้านก็ดึก หรือบางคนไม่กินเหล้าแต่ไปเล่นการพนันนะครับ ไม่ยอมกลับบ้าน นอกจากจะไม่กลับบ้านดึกแล้วกลับบ้านเช้าอีกวันหนึ่งเลยก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกัน He came home late almost every night. แล้วใครจะดูแลครอบครัวครับ Abuse abuse แปลว่าการทำร้ายหรือการด่าทออะไรทำนองนี้นะครับ He often physical abused his wife. He often physical abused his wife. เขาชอบทำร้ายร่างกายภรรยาเขาอยู่บ่อยๆ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ คือเป็นคนที่ชอบรังแกผู้หญิง ชอบทำร้ายผู้หญิง ชอบข่มขู่ผู้หญิงนะครับ บางคนไม่เมาเหล้าแต่ก็มีนิสัยนี้เป็นประจำ แล้วลูกๆที่อยู่ในบ้านเห็นเข้าก็มีผลต่อจิตใจของเด็กๆนะครับ He often physical abused his wife. อันนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ มันก็จะสะสมนะครับ ไปถึงตัวเด็กด้วย Threaten หรืออเมริกันจะออกเสียงว่า threaten นะครับ He regularly threatened his wife for money. He regularly threatened his wife for money. เขาข่มขู่ภรรยาของเขาบ่อยๆ เพื่อจะเอาเงิน อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือไม่ใช่แค่ตบตีอย่างเดียวแต่ข่มขู่เพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปกินเหล้าหรือไปเล่นการพนัน นอกจากจะไม่หาเงินมาให้ครอบครัวแล้วยังเอาเงินของภรรยาไปอีกนะครับ He regularly threatened his wife for money. อย่างนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ แต่ถ้าเจอสภาพอย่างนี้นะครับ ต้องใจแข็งนิดนึง เลิกกันเลยครับ The head of the family. The head of the family ก็คือหัวหน้าครอบครัว The head of the family won't tell the truth. The head of the family won't tell the truth. หมายความว่าหัวหน้าครอบครัวเนี่ยไม่พูดความจริง เช่น ไปสร้างหนี้สร้างสินเพราะเล่นการพนัน แล้วก็มาเอาเงินภรรยาไปเฉ่ง แต่ไม่ได้เฉ่งจริงไปเล่นการพนันต่อ หรือไม่ก็แอบเอาที่ดินเอามรดกไปขายอะไรอย่างนี้นะครับ ที่เราเห็นกันในข่าวบ่อยๆ ก็ทำให้ครอบครัวไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดือดร้อนไปด้วยนะครับ The head of the family won't tell the truth. อันนี้ก็ปวดหัวมากๆนะครับ Honest honest ตัวนี้ออกเสียงออ่างนะครับ แปลว่าซื่อสัตย์นะครับ He was not honest with his family. He was not honest with his family. เขาไม่ซื่อสัตย์กับครอบครัวของเขา ความซื่อสัตย์นี่ต้องมาอันดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะไม่งั้นแล้วปัญหามันจะเกิดขึ้นกับครอบครัวแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่โตต่อไป He was not honest with his family.
ก็ยกตัวอย่างง่ายๆ คือไปสร้างปัญหาไว้นอกบ้าน แต่กลับมาบ้านบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร แต่ก็มีคนโทรมาถามภรรยาอยู่เรื่อยๆว่า นี่สามีคุณเนี่ยไปทำอะไรเนี่ย ส่วนภรรยาก็ไม่รู้อิโหนอิเหน่เลยนะครับ Always always หมายถึงตลอดเวลาหรือตลอดไป He always hot headed and arguing. He always hot headed and arguing. เขามักหัวร้อนแล้วก็ชวนทะเลาะตลอดเวลา ก็คือเป็นคนขี้โมโห แล้วก็ชอบชวนทะเลาะนะครับกับภรรยา แล้วลูกๆก็นั่งอยู่อย่างนั้นอันนี้เราก็จะเห็นในข่าวบ่อยๆนะครับ He always hot-headed and arguing. พอหนักๆเข้าก็จะกลายเป็นเรื่องทำร้ายร่างกายตีกันอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นประโยคตัวอย่างนะครับ รักกันดีกว่านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ